ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชีสินค้าคงคลังตามหมายเลข Serial Lot ค่ะ เมนูบัญชีสินค้าคงคลังตามหมายเลข Serial Lot เป็นรายงานแสดงรายละเอียดการเพิ่มหรือลดของหมายเลข Serial Lot ตามเงื่อนไขค่ะ ระบุช่วงวันที่ค้นหาตามที่ต้องการ ระบุหมายเลข Serial Lot ที่ต้องการค้นหา หรือจะไม่ระบุก็ได้ค่ะ แล้วกดปุ่มค้นหาที่ด้านล่าง ก็จะแสดงรายงานขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ในรายงานจะแสดงจำนวนเพิ่มและลดของหมายเลข Serial Lot ดังนั้นในวิดีโอนี้เราจะทำการซื้อและการขาย เพื่อให้ดูการเพิ่มหรือลดของจำนวนสต็อกของหมายเลข Serial Lot กันค่ะ ไปที่หน้าสร้างใบซื้อ ระบุลูกค้าผู้ขาย ระบุสถานที่รับเข้า ระบุสินค้า แล้วคลิกปุ่มเลือก เพื่อเลือกหมายเลข Serial Lot ที่ต้องการเชื่อมโยงในการซื้อสินค้าค่ะ และระบุจำนวนที่รับเข้า แล้วกดปุ่มใช้ จากนั้นกดบันทึกการซื้อดังกล่าวค่ะ แล้วกลับมาที่หน้าค้นหาบัญชีสินค้าคงคลังตามหมายเลข Serial Lot ระบุสินค้าที่ซื้อเมื่อสักครู่นี้ที่ช่องสินค้าค่ะ แล้วกดค้นหา ก็จะเห็นว่ามีหมายเลข Serial Lot นั้นถูกเพิ่มเข้ามาจากการซื้อค่ะ จากนั้นเราไปทำใบขายต่อค่ะ ระบุลูกค้าผู้ขาย ระบุสถานที่ตัดสต็อกสินค้า ซึ่งจะต้องเป็นสถานที่เหมือนกับที่รับสินค้าเมื่อตอนที่สร้างใบซื้อนะคะ และระบุสินค้ารายการเดิม เลือกหมายเลข Serial Lot และระบุจำนวนที่ต้องการขาย แล้วกดบันทึก จากนั้นกลับมาที่หน้ารายงานบัญชีสินค้าคงคลังตามหมายเลข Serial Lot ต่อค่ะ แล้วกดค้นหาอีกครั้งเพื่อ refresh ข้อมูล ก็จะเห็นว่ามีรายการเคลื่อนไหวปรากฏเพิ่มขึ้นมา ซึ่งเป็นรายการขายที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โดยจำนวนสต็อกของหมายเลข Serial Lot ถูกลดลงไป เจ็ด ชิ้น ตามที่ระบุในใบขาย แล้วยอดคงเหลือเหลือ สาม ชิ้น และถ้าในกรณีที่ลูกค้าคืนของกลับเข้ามา ซึ่งเราจะทำคืนในหน้าสร้างใบขาย แล้วระบุจำนวนเป็นลบหนึ่ง และในหน้าเลือกหมายเลข Serial Lot ก็ระบุจำนวนเป็นลบหนึ่งด้วย แล้วกดบันทึกใบขายดังกล่าว กลับมา refresh หน้ารายงานอีกครั้ง ก็จะเห็นว่ามีจำนวนสต็อกของหมายเลข Serial Lot ถูกดึงกลับเข้ามาในสต็อก ซึ่งการเคลื่อนไหวจะอยู่ในช่องลดลงแต่แสดงเป็นติดลบค่ะ หรือถ้าหากต้องการดูรายละเอียดการเพิ่มและลดลงของหมายเลข Serial Lot เป็นแบบสรุปตามหมายเลข Serial Lot ให้คลิกปุ่มค้นหาที่ด้านบน และเลือกประเภทการค้นหาเป็นสรุปตามหมายเลข Serial Lot แล้วกดค้นหาค่ะ ในรายงานก็จะแสดงรายละเอียดในช่องของการเพิ่มและลดว่ามาจากธุรกรรมอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ และสำหรับแบบฟอร์มรายงานของเมนูบัญชีสินค้าคงคลังตามหมายเลข Serial Lot สามารถปรับแต่งได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเลือกประเภทการค้นหาเป็นสรุปตามหมายเลข Serial Lot จะไม่สามารถปรับแต่งแบบฟอร์มได้ จะต้องเลือกการค้นหาเป็นแบบทั่วไป แล้วไปที่ปุ่มตัวเลือก การตั้งค่าแบบฟอร์ม คลิกรูปแบบใหม่ ระบุชื่อแบบฟอร์มตามที่ต้องการ และกดบันทึก นำเมาส์ไปคลิกที่คอลัมน์ใดก็ได้ และคลิกเพิ่ม จากนั้นก็เลือกรายการที่ต้องการให้มาแสดงข้อมูลในรายงานได้ตามที่ต้องการค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ก็กดบันทึกแบบฟอร์มค่ะ ดังนั้นถ้าหากต้องการดูรายงานแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการเพิ่มหรือลดของหมายเลข Serial Lot สามารถดูได้จากเมนูดังกล่าวค่ะ